ลา เบิดเปิงหมดแล้ว
นั่นแหละ
แซมไปไหนมา แซมไปไหน
โอ้ยผมยมหนีมัดมือไปไหนมา
มาสัมภาษณ์อะไรอีก
สัมภาษณ์ไรก็ถามว่าพี่นั่นแหละ
อ๋อถามเรื่องเพจเนี่ย
อืม
นี่ครับผมก็จะบอกข่าวดีทุกคนนะหรือว่าข่าวร้ายไม่รู้นะ
จะฟังข่าวดีหรือข่าวร้าย
อาจจะผมจะให้ฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายครับจะฟังอะไรครับ อืม
เขามีข่าวดีและข่าวร้าย
อืมแล้วก็
คิดถึงพี่มากเลย
ฮะ
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงเอ้ยคิดถึงพี่เอกก็มาหาอยู่
อืม ไปนี่จากกันเลย
โอ้บททิ้งดอกน้องนุ่งนะ
ต้องไปย่างสื่อของเนาะ
ใช่ ทุกคนต้องมีธุระเป็นของตัวเองครับ แซมก็ยังมีธุระ
อืมเสียก็ต้องมาอีกไหมเนี่ย
ตอนนี้มันเหลือ
เบิงเบิงเบิงตัวบักให้ตัวแทรกไปยัง
ยัง นี่ผมก็วันที่ยี่สิบผมจะมาขับรถไถเป็นวันสุดท้ายนะครับ นี่ก็ผมก็มีธุระเนาะมันผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับอย่ามาม่าเลยพี่น้องเลย ผมที่จริงผมก็ยังไม่อยากจะเลิกขับหรอกเพราะมันมีเหตุผลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาตั๋วก่อนนะ ถอยมาถอยมา เฮ้ย เหตุผลของผมก็คือ ผมต้องหยุดงานบ่อยครับนี่ตอนนี้ผมก็เกรงใจเขาเนาะแต่วันที่ยี่สิบผมจะมาทำงานเป็นวันสุดท้ายนะครับ เสียก็ไม่ต้องมาแล้ว มันเหลืออีกสามเที่ยวเสียก็ จอด จอดเลยไม่ได้วิ่ง
อ๋อ
ผมก็จะมาขับรถไถวันที่ยี่สิบเป็นเป็นวันสุดท้ายนะ ก็ นี่แหละ
เนี่ยจะมาอำลากันไปไหน ไม่ให้ไปโด
ทุกคนต้องมีธุระเป็นของตัวเองครับ หนึ่งผม ผมจะหยุดงานบ่อย เพราะผมก็ต้องมีธุระทางบ้านด้วยอะไรด้วยเนาะผมก็ นี่แหละ ก็ทุกคนก็ย่อมมีเป็นหน้าที่ของตัวเองครับ จอดเลยเนาะ
พี่เกาะ เกาะจอดครบเราไหมเนาะ
เหลือเหลืออีกสามเที่ยว
จอดเลย จอดเลยจอดเลย
สามครับ
เอา ว้ายไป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 
น้องมันก็ไม่อยากให้ไปไหนนะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็คิดถึงนี่แหละ คิดถึงพี่นี่แหละ
ฝันว่าพี่เอกออกจากงานไปไม่มาเจอหน้าเดี๋ยวฮือ
ไม่มาเจอหน้าแล้วเนาะก็กลับไปขายตะของแล้ว
หมาคือเกาหำเอ้ย
เออมากกับมาก็ยังคิดถึง อืม
แซมมาสัมภาษณ์ผมนะรู้ข่าวมาจากไหนโต
ฮะ
รู้ข่าวมาจากไหน
ยี่ข่าวมันดังจะตาย
ข่าวดัง
อืมมีสายสืบเยอะ
สายสืบเยอะ
โอ้ระดับนี้แล้วเนาะเขาบ่มีสายสืบก็บ้าแล้ว ระดับนี้ก็ต้องมีสายส่งสายสืบเลยเว้ย
ใช่ไหม นี่ครับย่อทุกคนต้องผมจะบอกไว้นะทุกคนผมช่วงนี้เห็นไหมที่พี่เอกมาทำงานสาย
นี่อะไรอ๋อเพราะมีงานติดงานเยอะ
ใช่
ใช่
เชื่อไหมทุกวันที่ก่อนจะ ตอนเช้าอ่ะทุกเป็นบางวันนะบางวันผมจะมาโคตรเช้าเลย บางวันมาพี่เอกก็จะมาประมาณเจ็ดโมงก็ถึงบ่อแล้ว บางวันก็เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหม
อืมบางวันก็แปดโมง
ทุกวันนี้แปดโมงครึ่งนะ
อืมใช่ไหม
อืม มาถึงบ่อมาเช้านี้ก็แปดโมงครึ่ง
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าธุระเป็นของตัวเองครับ
ใช่มีธุระเยอะครับ
ธุระเยอะครับ ไหนทั้งลูกน้อย
อืม
ลูกสามคน
เยอะเยอะ
ฮะ
ธุระเยอะ
ธุระเยอะ ไหนจะเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่นโอ้มีหลายเรื่องครับทุกคน
มีหลายเรื่องให้เคลียร์
มีหลายเรื่องที่เราต้องเคลียร์กันครับ
เรื่องร้านอาหาร
มันออกมาตั้งแต่ไหนหกศูนย์สาม เรื่องร้านอาหารไหน
นั่นเนี่ย เข้าเบิกตังค์
ยายยายน้ำเบิกตังค์ก่อนได้บ่ เบิกตังค์ก่อนได้บ่
ไปเที่ยวร้านอาหารก่อน
เอาอำลาพี่เอกไหม ไปเลี้ยง
จัดไป
ฮะ
เบิกตังค์คนใหญ่ยักสองพันก่อนเนี่ยเขามาเก็บดอกเอา
ใช่ เลี้ยงส่งเหรอ
เสียงส่งร้านอาหารก่อน
หรือ
<laughs>
ตะตุง
เพราะไปยังเพื่อนน่าจะเข้าใจครับ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจเข้าใจ
นี่ก็เหลือเวลาอีกสองวันครับที่ผมจะอำลารถไถคันนี้แล้ว ใช่ไหมวันนี้วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับสองวันครับ
ไม่
ผมก็ฝีมือผมไม่ดี ฝีหนึ่งที่ผมออกฝีมือผมไม่ดีด้วย ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกฝีมือดี
ใช่ไหมฝีมือผมไม่ดีด้วย นี่ครับ ผมเคยทำคลิปหนึ่งแล้วนะที่ว่า
สองสามสี่
ไปดูย้อนหลังได้ครับที่ผมทำคลิปไป ก็คลิปที่ผมว่าจะเลิกขับรถไถนะ คลิปนั่นแหละ เนี่ยทุกคนต้องมีธุระเป็นของเจ้าของหยุดงานบ่อยก็ลูกพี่ก็ ลูกพี่เขาไม่ได้ว่าอะไรเราเราก็เกรงใจเขาครับ งานพูดถึงว่าเจองานเร่งๆมันก็เราก็ต้องหยุดอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
มันก็เสียงานอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
งานน่าจะเสร็จวันนี้ผลสุดท้ายก็ไม่เสร็จอะไรเงี้ย เราว่าเข้าข้างเจ้าของพูดดีไว้ก่อนนะ แต่จริงๆผมก็ไม่ดีหรอก แซมด่าผมทุกวันเลย
อยากได้
ทุกวันนี้คนดังครับไม่รู้เป็นไรครับมันก็ไม่ค่อยมาหาที่บ่อเลยครับไม่ไม่ค่อยมาหาเลย
โอ้ผมก็มีงานของผมคือกันขนาดเจ้ายังมีงานของเจ้าเลยเห็นบ่
น่ะเห็นไหม เออ
เออ
เออแซมยังมีงานของแซม
อืม
ทุกคนต้องมีงานเป็นของเจ้าของถูกไหม แซมนี่งานของงานอันนี้เด็กนี่คุยสาวครับทั้งวัน
ใช่ครับ
ดูสะกดอะไรไม่รู้งงงงงง แซมวันนี้ก็เกงานครับไม่รู้ไปไหนมา
โอ้ไปทำอะไรกับผี
โอ้ไปทำไมครับพี่โอ้สลองมีลีอยู่หน้ารถหกล้อดำกรีน
ไม่กินผมไม่กิน
หนุ่ง เบียร์ปะ
ไม่เอา เราไม่กินแล้ว
นี่ทุกคนผมบอกว่าเหล้าไม่กินเบียร์ไม่กินแต่หลังกล้องนะ
ไม่ ไม่เวลาผมจะกินแบบน้อยลงอ่ะจะไม่กินแบบ เยอะเกินไปอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาไอ้เสียงเงี้ย
สวัสดีพี่น้องประชาชน
สวัสดีพี่น้องประชาชน ปวดขี้ว่ะ
โอ้ งานมีขี้บ่อย ไปเดี๋ยวผมจะดันให้ไป
เนี่ยดันก็ไล่ไล่ไล่มาค่อยดันทีเดียว
ไม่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 
ตัดยอดเลยหำมันจะ
ไม่
เนาะ
เออเออได้ไม่ขับก็ได้
ผมผมว่าห้าเที่ยวน่าจะได้แค่นั้นเลยครับ
ดีกี่เที่ยวเนี่ย
มันมันออกมาไม่ได้อู้ปวดขี้
ดันเลขกี่เที่ยว
ฮะเหลืออีกสามครับ
อีกสามอ่ะ
ไม่ไหวแล้วโอ้ขอตังค์ได้สามบาทไม่มีตังค์
ไปใส่
ของน้ำท่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำต้องเสียเงินน่ะ
เออ
อยู่ใส่
อยู่นิคม
ใช่ห้องน้ำต้องเสียเงินอยู่บ่
เสียสามบาท
โว้ย กินแต่กับประชาชน
ห้าบาทนั่นนะ
เอาไปห้าบาทเนาะ
เออนี่
เอา ที่เหลือติป
ไปครับโอเคผมไปขี้ก่อน <laughs> ผมไม่ไหวแล้ว